เป็นอะไรไหมเพื่อนทำไมทำหน้าแบบนี้
อย่าเอามือมาแตะกู
อ้าวเฮ้ยอยากให้ใส่ตีนก็ไม่บอก เป็นอะไรไหมเพื่อน
เอาตีนมาแตะกูทำไม แม่เฒ่าลูกเขยถามแหน่
บ่มาลูกเขย
แม่เฒ่าเอาหยังให้ลูกสาวกิน คือว่าด่าเก่งแท้แท้ ด่าสาวสายใบเย็นไม่หยุดเลย
แม่เฒ่าเอาจักจั่นให้ลูกสาวกิน
ฮึ
มาปวดท้องทำไมตอนนี้ไปหาขี้ดีกว่า ไม่มีใครเห็นเราแน่ๆเลย
พี่คะถามทางหน่อยค่ะ
ผี ผีหลอกกลางวันโว้ย
สวยขนาดนี้ยังบอกว่าผี ฮือฮือแมวของฉันหายไปไหนทำไมไม่กลับมาบ้าน ฮือฮือฮือแมวของฉันหาย ฮือฮือฮือ